ดิฉันนางสาวปณธร วัฒนา หนึ่งเจ็ดห้า
Sarawut Chansamruean หนึ่งเก้าสอง
กำหนด Input เป็น แอล เอส หนึ่ง เท่ากับ เอ็กซ์ ศูนย์ แอล เอส สอง เท่ากับ เอ็กซ์ หนึ่ง พี บี หนึ่ง เท่ากับ เอ็กซ์ ห้า พี บี สอง เท่ากับ เอ็กซ์ หก Output เป็น อาร์ วาย หนึ่ง เท่ากับ วาย ศูนย์ อาร์ วาย สอง เท่ากับ วาย หนึ่ง อาร์ แอล หนึ่ง เท่ากับ วาย สอง อาร์ แอล สอง เท่ากับ วาย สาม อาร์ แอล สาม เท่ากับ วาย สี่ เงื่อนไข หนึ่ง เมื่อนำวัตถุวางบนตำแหน่งขวาสุดของสายพานหลอด บี แอล หนึ่ง ทำงาน สอง พี บี หนึ่ง ทำให้สายพานนำวัตถุเคลื่อนไปทางซ้าย สาม วัตถุเคลื่อนที่ไปถึงตำแหน่งซ้ายสุด หลอด พี แอล สอง ทำงาน หยุดการทำงาน สาม วินาที แสดงนับจำนวนหนึ่งรอบที่ HMI สี่ เมื่อหยุดการทำงานครบตามเวลาวัตถุเคลื่อนที่กลับไปทางขวาสุด จบการทำงานรอบที่หนึ่ง ห้า วัตถุเคลื่อนจำนวนสี่รอบ หลอด พี แอล สาม ทำงาน หยุดการทำงาน หก กด พี บี สอง หยุดการทำงานของ Conveyer วัตถุเคลื่อนที่กลับตำแหน่งขวาสุด การนับจำนวนแสดงค่าเป็นศูนย์